สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BMW Test and Talk by Europa ค่ะ วันนี้นะคะ อาไอมารีวิวรถ BMW Series ห้า กับพี่น็อตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่น็อต ซึ่ง BMW Series ห้า โฉมใหม่อ่ะได้รีวิวไปแล้วนะคะ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
อือฮึ
แต่วันนี้ค่ะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ มาโชว์อยู่ที่ Europa Motor สาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ คันนี้คือรุ่นอะไรคะพี่น็อต
อันนี้คือ ห้าสามศูนย์ อี M Sport Pro ด้วยนะครับต้องวงเล็บว่า Pro ด้วย
อ่า
อ่า
คันนี้เขามีความแตกต่างจากโฉมก่อนหน้ารุ่นเดิมยังไงบ้างคะ
เอ่อ ใน จี หกสิบ เนี่ยครับ มันถูกการพัฒนาดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ รวมถึง
อืม
มอเตอร์ไฟฟ้า
ค่ะ
แบตเตอรี่นะครับ โดยการการเอาดีไซน์ของ เซเว่น Series อะเอามาใส่อยู่ในรถรุ่นนี้แล้วนะครับ
อื ม เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างคะ
เครื่องยนต์เป็น สองพัน ซีซี Twin Power Turbo นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
เป็นรถ Plug-in Hybrid
อืม
ซึ่งมีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นจากตัวเดิม คันนี้ได้เป็น
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า
โอ้โฮแรงมาก
นะครับเอ่อ ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียง หกจุดสาม วินาทีนะครับ
โอ้โฮ แล้วคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid สามารถขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ส่วน range ของไฟฟ้านะครับ เอ่อ เอ็น เอ ดี ซี นะครับ ได้เคลมไว้ที่ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จ
อืม
นะครับ
โอ้ ก็วิ่งได้ระยะทางเพิ่มขึ้นด้วย
ที่ที่ไกลขึ้นนะครับ จากรุ่นเดิมก็จะอยู่ประมาณสัก
อา
ห้าถึงหกสิบกิโลเมตรนะครับแต่พอมาเป็น
อา
generation นี้แล้วนะครับก็วิ่งได้
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดกิโลเมตรนะครับ
โอ้วิ่งได้ไกลขึ้นนะ ดีมากเลยค่ะ
อ่า ส่วนที่ชาร์จจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับรองรับการชาร์จกำลังไฟสูงสุด
อา ค่ะ
เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์นะครับ
อืม ถ้าเกิดว่าซื้อรุ่นนี้แล้วที่บ้านมีติด Wall Box อย่างงี้นะคะ ใช้เวลาชาร์จนานไหมคะ
เอ่อในการชาร์จจะอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เรามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
มันเลยได้
ค่ะ
range ที่ไกลขึ้นนะครับก็เลยต้องใช้เวลา
อืม
ห้า ชั่วโมงนะครับประมาณโดยประมาณนะครับ
ก็ไม่นานชาร์จก่อน ก่อนนอนเนาะ ชาร์จทิ้งไว้ค่ะ
ใช่
แป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
อ่า
โอเค พูดถึงดีไซน์ดีกว่า บอกเลยว่าโฉมนี้หล่อจริงๆ คุณผู้ชมหล่อทุกมุมเลยค่ะ
ใช่ อย่างที่ผมบอกครับ มันเอา เซเว่น Series เข้ามาย่อส่วนลงมานะครับ
ค่ะ
ทั้งดีไซน์ภายนอกแล้วก็ดีไซน์ภายใน
ค่ะ
M Sport Pro จะได้ Iconic Glow นะครับ ก็คือไฟที่อยู่ตรงกระจังหน้านะครับ
นี่หรูหราเลย
ก็จะตรงกับ ดี เอ็น เอ ของ เซเว่น Series นะครับ
อา ค่ะ
ส่วนคำว่า Pro เนี่ย ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นรมดำนะครับมันทำให้รถดูสปอร์ตและดุดันมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ชุดแต่ง M Sport นะครับ Series ห้า คันนี้ก็มี ออปชันที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็คือกล้อง Surround View นะครับ ด้านข้างนะครับก็มาพร้อมด้วยล้อแม็ก M Sport ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมด้วยเบรก M Sport นะครับ เป็น Caliper เบรกสีน้ำเงินนะครับ
ค่ะ เท่มากค่ะ
แล้วก็มาพร้อมด้วยดีไซน์นะครับที่มันเป็นเลข ห้า นะครับที่เสา B แล้วก็เสา C ครับ ส่วนด้านท้ายรถนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ built-in มาให้แล้วนะครับนะครับไฟท้ายเป็น
อืมสปอร์ตทั้งคัน
ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็เป็น
ค่ะ
ดี เอ็น เอ ของ บี เอ็ม ก็คือ L shape นะครับ
ค่ะ
นะครับ
โอเค เชื่อว่าคุณผู้ชมชมความหล่อภายนอกแล้วอยากเห็นด้านใน พี่น็อตเดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันดีกว่า
ได้ครับ ว่าจะเหมือน เซเว่น Series ไหมนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ
ค่ะ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในรถ BMW ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport Pro กันแล้วพี่น็อตโอ้โห
ครับ
ดีไซน์ของเขา สปอร์ตสมชื่อเลยค่ะ
ใช่ พวงมาลัยเราก็ถูกออกแบบมาดีไซน์ใหม่นะครับให้ดูสปอร์ตแล้วดูหรูหราจับกระชับมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ พวงมาลัยอะค่ะ คันนี้เนี่ยมี Paddle Shift แล้วก็มีคำว่า Boost เพิ่มเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่ครับเอ่อ e-boost จะใช้เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันดันกำลังให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่
ค่ะ
สิบ วินาทีนะครับ เขาจะ boost ให้เราเผื่อเราต้องการจะเร่งแซงนะครับหรือต้องการขับให้สนุกขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
พอจบ สิบ วิเราสามารถกด boost ได้ต่อเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอื
อ ม
นะครับ พร้อมมาด้วยหน้าจอ Curve Display นะครับเอ่อลองตอนตัวนี้เป็นเวอร์ชัน แปดจุดห้า แล้วนะครับ
อืม
ที่ผมบอกว่า ดี เอ็น เอ เหมือน เซเว่น Series ก็คือตัว Ambient Light นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีรอบคันเหมือน Series เจ็ด
สวยมากนี่เขาแบ่งเป็น
นะครับ
two-tone ด้วย
ใช่
ฝั่งนี้สีน้ำเงิน ฝั่งนี้สีแดงส้มนะคะ โอ้โหไล่สีสวย
ใช่อันนี้จะอยู่ที่ตามโหมดการขับขี่ ส่วน Ambient Light เราสามารถเปลี่ยนได้
อืม
สิบห้า สี
โอ้โห
นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่ก็จะเป็นดีไซน์ต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ
อ๋อ
ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวประตูนะครับ ก็จะออกแบบด้วยเป็นลาย Kevlar นะครับ เพื่อให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เครื่องเสียงก็เราก็จะใช้เป็นของ
ค่ะ
Bowers and Wilkins นะครับ
นี่ นอกจากนี้ก็คือตัวจอเนี้ยเวอร์ชัน แปดจุดห้า
แปดจุดห้า
ทุกอย่างก็คือจะสั่งงานผ่านตัวจอนี้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ควบคุมต่างๆ
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับ
อืม
การเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto เราก็จะแสดงผลได้จอได้ใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็จะสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้น
ค่ะ แล้วในเรื่องของความปลอดภัยล่ะ คันนี้มีมาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คันนี้ก็มีค่อนข้างครบนะครับ เช่น Driving Assistant นะครับแล้วก็มีพวกขับตามคันหน้าครับ
ค่ะ
Adaptive Cruise Control with Stop and Go อย่างเงี้ยครับ
อ่านี่
ก็มีให้ครบ
ค่ะ ในเรื่องของดีไซน์ล่ะ โอ้โห สวยมากเลยดูไอไดสิคะวิบวับเลยอ่ะ
อ่า ครับ เป็นคริสตัล Swarovski ครับเหมือน
นี
เซเว่น Series เลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ
่ อืม
ก็มี Wireless Charge มาให้นะครับ หนังเบาะที่เรานั่งนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราบอกครับ มันมาจากถ่าย ดี เอ็น เอ มาจาก เซเว่น Series มันคือหนังมาริโน เป็นหนังเดียวกับ
อ๋อ
เซเว่น Series เลยเลยนะครับ แต่คันนี้ตัด two-tone
นี่
นะครับ
ดูโทนสีซะก่อน
ตัด two-tone มาให้ครับ
มีความแตกต่างจากที่เคยเห็นมาเลยนะ ซีรีส์ห้าโฉมก่อนนี่คือสีเดียวนะคะ แต่นี่มาแบบทูโทนแล้ว
ใช่ เป็น two-tone ใช่ครับ
และก็แน่นอนในเรื่องของความสะดวกสบายของการนั่งโดยสาร ก็ยังเหมือนเดิมเบาะนุ่มขึ้น
อ่ะครับ
แต่ห้องโดยสารก็กว้างนะคะ
กว้างขึ้นใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ด้านหลังก็นั่งได้อย่างสบายเลย แล้วก็เหมือนจะมีลูกเล่นด้วยตัว belt นะคะที่เป็นโทน
เป็น M
M นี่เพิ่มความเท่เข้าไปอีกค่ะ
นะครับ
แล้วก็โปร่งโล่งด้วย ด้านบนก็มีหลังคากระจกมาให้นะคะ
ครับ
ทำให้ห้องโดยสารกว้าง กว้าง รู้สึกแบบกว้างอยู่แล้วกว้างไปอีกพี่น็อต
ใช่
อืม
ส่วนผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เอ่อ ก็จะมีเป็น Air โฟร์ Zone นะครับ เราสามารถปรับแอร์ได้ทั้ง สี่ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีที่แอร์ที่เสา B ให้นะครับ เพื่อทำให้รถมันเย็นได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ กับม่านข้างที่เป็นแมนนวลนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นความส่วนตัวของคนนั่งด้านหลังมากขึ้นนะครับ
ใครที่สนใจนะคะ รถ BMW Plug-in Hybrid อยากให้มาลองสัมผัสมาลองนั่งกันนะคะ ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport Pro บอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้ชมรีวิว ออปชั่น ดีไซน์ รถ BMW ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport Pro คันนี้ไปแล้ว เชื่อว่าคุณผู้ชมถูกใจแน่นอน แล้วก็อยากเห็นรถจริงนะคะ อย่าลืมค่ะ แวะมาเลยที่นี่ Europa Motor สาขาจรัญสนิทวงศ์นะคะสำหรับรถ BMW ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport Pro คันนี้นะคะ รวม บี เอส ไอ Standard ราคาดีราคาพิเศษมากเลยค่ะ ราคาเพียง สามล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะทราบแคมเปญเงื่อนไขอื่นๆพิเศษเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามมาได้ทางไลน์ของ Europa Motor นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ อายกับพี่น็อตต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ